สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงวันนี้เราพาทุกคนทุกท่านมานั่งตุ๊กตุ๊กเที่ยวเมืองบุรีรัมย์นะทุกคนนะคะวันนี้มาธุระที่ทวีกิจบุรีรัมย์นะคะเดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศบนถนนท้องถนนไปจนกว่าจะถึงทวีกิจบุรีรัมย์นะคะทุกคนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เรานั่งอยู่ในรถตุ๊กๆนะคะ เนี่ยก็จะไปผ่านโรงเรียนบุรีรัมย์
วิทยาคม
พิทยาคมนะทุกคนนี่ ผ่านโรงเรียน บุรีรัมย์พิทยาคมนะคะ ออกเส้นถนน ถนนหลักเลยไหมนี่
เออ
โอ้โอ้โอ้โทษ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  ทุกคนไปได้แล้วนะคะ ถ้าเราจะถ่ายข้างหลังมันก็จะย้อนแสงไงเราก็เลยต้องถ่ายแบบนี้นะ เดี๋ยวค่อยไปตัดเอา พุ่ม โทรหาน้องเนี่ยมันโทรหาแม่
โรงเรียนยังไง
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ โรงเรียนใหญ่เนาะบุรีรัมย์เนาะ
พอไอ้วันโรงเรียนผมเป็นบุรีรัมย์วิทยาคมนะวิทยาคมนะโรงเรียนนะบุรีรัมย์วิทยาลัยนะ
ก็
อืมมันอาจจะคนละโรงเรียนแต่มันก็คือโรงเรียนเดียวกันแหละแต่มันแตกออกจากกัน เรียน
รับก็ได้เพราะว่ากี่คัน
โรงเรียนที่มโหฬารโรงเรียน
ทางค่ะ
เออ
นั่งรถบ่ได้บ่ได้เห็นสอง สองภาพเลยนี่ เห็นภาพเดียว อ่าเดี๋ยวตอนจะเลี้ยวเข้าซอยนะ นั่งตุ๊กตุ๊กไปนะคะไปห้างทวีกิจบุรีรัมย์นะทุกคนเนาะ เป็นครั้งแรกนะ สี่ โอเคนะคะ
ทางกลับเนี่ยไปถ่ายวันต้องคุณ
อืมอืม เราจะ ทดลองกล้องเขาบอกว่าถ้าถ่ายในระบบ ระบบ ความเร็วมันจะสวยเราจะลองดูนะทุกคน <laughs> เพราะว่าเวลาเราไลฟ์สดแล้วมันเป็นคลื่นนะทุกคนอันนี้มันจะเกี่ยวกับเน็ตเราหรือเปล่าหรือว่าเกี่ยวกับอะไรเรายังไม่แน่ใจ บุรีรัมย์ นั่งตุ๊กๆมาแล้วสี่นาทีแล้วนะยังไม่ถึง
เที่ยว
เดี๋ยวนะ
อย่าไฟแดงมันหลาย ไฟแดง เออมีไฟแดง
อ๋อลุงพาไปตรงไม่มีไฟแดง นะทุกคน ข้างหน้าเราบ้าง วันนี้วันที่สี่ตุลาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะทุกคนเนาะ ก็พามา ช้อปปิ้งเมืองบุรีรัมย์ ก็นั่งรถกัน นั่งรถเที่ยวกัน ยังไม่ได้ไลฟ์สดนะทุกคนยังไม่ไลฟ์สดเดี๋ยวค่อยไปไลฟ์เป็นจุดดีกว่า ภาพมันจะได้ไม่สั่นนะทุกคน นี่ก็ถ่ายรูปให้ชมก่อน บุรีรัมย์เขาก็กว้างเหมือนกันเนาะ อาหารข้างทางเมืองบุรีรัมย์โอ้ ข้าวเหนียว
ไก่ทอดหาดใหญ่
ไก่ทอดหาดใหญ่อืม
เมียตัวทำเนียงไก่ทอดหาดใหญ่
ไก่ทอดหาดใหญ่หาดใหญ่ อ่านะ อ๋อ ลุงพาขี่รถเราก็จะหลงทางแล้วนะทุกคนนะคะ
บังคับเลียบทางรถไฟนี่ใช่
อ๋อนะคะอ๋อ
เออก็เลียบทางรถไฟ
อ๋อขับเลียบทางรถไฟมา เป้าหมายเราคือห้างทวีกิจบุรีรัมย์ ห้างใหญ่นะทุกคน เป็นครั้งแรกที่จะได้มาเที่ยวห้างทวีกิจนะ เดี๋ยวดูว่าทวีกิจบุรีรัมย์กับโรบินสันอะไรจะใหญ่กว่ากัน
ทวีกิจนี่คือห้างไทยสไตล์ลูกทุ่งนะพ่อๆก็ห้างใหญ่เลย
แล้วก็ พอนะ
นะ
แต่ว่าชื่อเสียงดังมากนะ ทวีกิจบุรีรัมย์มีสาขาย่อยด้วยเนาะ
น่าจะเจ้าของเดียวกันล่ะ
โอ้เอามาทุกคน โอ้เลยนี่เราต้อง เราจะ
อันละมั้งน่ะ
ตอนกลับ
นี่ทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์นั่นที่ต้นนั่นละ อันนี้
ทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์อ๋ออันนี้แหละค่ะทุกคน ลานจอดรถทวีกิจ นี่ เอ ถึงแล้วนะคะพี่ถึงแล้วนะคะถึงแล้ว เข้าลานจอดรถโอ้โห บุรีรัมย์ นั่นค่ะ โอเคนะ จอดตรงไหนล่ะ ซุปเปอร์มาร์เก็ต
นั่นแหละ
โอเค ค่ะทุกคนเรามาถึงทวีกิจบุรีรัมย์แล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำธุระในห้างก่อนนะทุกคนเนาะก็วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็พาทุกคนทุกท่านนะคะมา เมืองบุรีรัมย์นะคะเรามาธุระที่จังหวัดบุรีรัมย์เราก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเรานะคะคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ